สวัสดีครับทุกคน FORFUN Channel คลิปนี้พาทุกคนมาแนะนำ แอปตัวหนึ่งที่ใช้ในการค้นหานักเตะและโค้ชใน pes 2021 นะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะใช้กันอยู่นะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ ส่วน คนที่รู้ก็กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ คลิปนี้มาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าการใช้แอปค้นหาข้อมูลนักเตะและโค้ช ใช้แอปตัวไหนบ้างนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปนี้ครับ peshub21 นะครับ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ มาไปสำรวจในแอปกันครับว่ามีข้อมูลอะไรที่ทำให้เราได้ประโยชน์จากแอปนี้ได้บ้างนะครับ เริ่มแรกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้านี้เลยครับ หน้าแรกของแอปนะครับ ก็จะมีข้อมูลโค้ชครับ แล้วก็ข้อมูลนักเตะนะครับ ให้เราได้เลือก แล้วก็มีเมนูครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับซ้ายมือด้านบน ก็จะมีเมนูต่างๆ เมนูย่อยนะครับ ให้เราได้เลือก ประมาณนี้ครับ มีทั้งสกิล มีทั้งการ์ดนักเตะให้เราเลือกนะครับ ฝั่งซ้ายมือ มาดูเมนูด้านในครับ เดี๋ยวปิดหน้านี้ไปก่อนเนาะ ปิดหน้าเมนูย่อยไปก่อนนะครับ เราสามารถเข้าได้ในเมนูหลักนะครับ หน้านี้ครับ เมนูหลักนะครับ เป็น หน้าจอหลักของเรา ก็ เวลาเราเปิดเข้าไปมันก็จะมีโฆษณาขึ้นอยู่นะครับ ทุกคน ก็เป็นโฆษณาของตัวแอปเนาะ ก็เปิดให้เขานะครับ ผมไม่ได้อะไรกับแอปตัวนี้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรให้แอปตัวนี้ แต่ผมเอาแอปที่ผมใช้บ่อย แล้วก็หลายๆคนได้ใช้กันนะครับ แนะนำ มาเข้ามาดูที่เมนูของ Manager ครับ โค้ชมีหลายโค้ชนะครับ แอปจะแนะนำนักเตะและโค้ช ทุกๆ น่าจะเป็น ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะอัปเดตทุกๆสัปดาห์ หรือ ไม่ก็ เดือนละครั้งอะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เข้าไปดูก่อนครับ เราสามารถเข้าไปดูสกิลของโค้ชแล้วก็แผนของโค้ชได้หลายๆคนนะครับ ที่มีใน เกม pes 2021 เนาะ นี่นะครับ มีหลายแผนเลย 4 3 3 3 2 3 2 แผนยอดฮิตก็มีครับ 3 2 2 3 4 2 3 1 นะครับ มีเยอะแยะครับ มี เขาอัปเดตให้เรา ทุกๆครั้งที่เกมอัปเดตนะครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่าเกมนิดนึง เพราะว่า ต้องรอข้อมูลจากตัวเกมเนาะเขาก็เอาไปปรับปรุงนะครับ สำหรับคนไหนที่ใช้อยู่นะครับ ถ้ามีข้อดีข้อเสียอะไรก็ แบ่งปันเพื่อนๆได้ใต้คลิปนะครับ หรือว่ามีแอปตัวไหนที่ ได้ใช้กันแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้รู้จักนะครับ ก็แนะนำได้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเราอยากดูรายละเอียดของโค้ชคนไหนก็จิ้มเข้าไปที่โค้ชคนนั้นเลยครับ กดเข้าไปเลย ยกตัวอย่างครับ ผมอยากดูแผน 3 2 2 3 นะครับ ที่นิยมใช้กันอยู่ปัจจุบันเนาะนี่ครับ ฝั่งขวามือเนาะ คนนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็เขาก็จะโชว์ skill โชว์ค่าพลังของโค้ชนะครับ ค่า Familiarity ได้เท่าไหร่ มี skill สูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคา ใช้ GP ซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ทองซื้อเท่าไหร่ มีเกมรุกและเกมรับครับ เกมรับการบุกนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยก็ให้ทุกคนเข้าไปเจาะหาข้อมูลกันเองนะครับ ผมก็มาแนะนำแอปให้ประมาณนี้เนาะ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เป็น ค่าธรรมเนียมของ แอปเขานะครับ ประมาณนี้เนาะ ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ มาถอยมาดูรายละเอียดอย่างอื่นบ้างเนาะ ไปดู นักเตะกันครับ เข้าไปดูนักเตะ ดู base player กันก่อนนะครับ เป็นนักเตะตัวธรรมดานะครับ ตัวเกมตัวแอปก็จะมีค่า อะไรอะฟอร์มนักเตะเนาะ ฟอร์มนักเตะคนในฟอร์ม A ฟอร์ม B นะครับ ก็จะขึ้นโชว์ให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดตทันกับเกมหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าบางสัปดาห์เกมก็ไม่อัปเดตฟอร์มนักเตะไง ก็เข้าไปเลือกดูนะครับ แอปนี้โหลดฟรีนะครับทุกคนไม่เสียตังค์ครับ น่าจะมีทั้งฝั่ง App Store แล้วก็ Play Store นะครับ ก็ มาดูข้อมูลนักเตะกันครับ อยากจะดูข้อมูลนักเตะคนไหนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปดูข้อมูลนักเตะได้ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นนิดหน่อยเนาะประมาณนี้นะครับ ที่เราดูกันอยู่นี้เป็น base payer นะครับ ก็จะมีตำแหน่งของนักเตะ แล้วก็ค่าพลังนักเตะแต่ละค่าพลังเนาะ แล้วก็ เลเวลนะครับตันอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีค่า skill โชว์ให้ด้วยว่า มี skill กี่ skill นะครับ แล้วก็ตำแหน่งไหนที่นักเตะถนัดที่สุดแล้วก็ตำแหน่งไหนที่ นักเตะสามารถเล่นได้นะครับมาครับ ไปดูตัวอื่นกันนะ ไปดูนักเตะ ของรายละเอียด นักเตะของตัวอื่นกัน ดูกองเต้กันครับ รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เลเวลนักเตะนะครับสามารถปรับตั้งแต่1ถึงเวลตันได้นะครับแล้วแต่นักเตะว่าจะตันเท่าไหร่เนาะ ทุกคนสามารถเข้าไปปรับได้นะครับ ส่วนคนไหนจะเซฟ การ์ดนักเตะนะครับเซฟรูปนักเตะก็กดเข้าไปดูที่รูปนักเตะเลยนะครับ กดนิ้วเข้าไปดูที่รูปนักเตะ นะครับสามารถปรับแต่งได้ จะปรับยังไงจะแต่งยังไงนะครับ ประมาณนี้เนาะ ปรับแต่งได้ทั้งหมดนะครับสามารถเซฟได้ หรือว่าเราอยากจะ search หานักเตะนะครับก็ไปกดที่รูป แว่นขยายเลยนะครับมุมบนซ้ายมือของจอเนาะ แล้วก็พิมพ์ชื่อครับสมมุติว่าผมจะค้นหาเมสซี่นะครับ ผมก็จะพิมพ์เมสซี่เข้าไป เมสซี่ก็จะขึ้นมาทุกเวอร์ชันเนาะถ้ามันขึ้นมาหลายชื่อก็ไปจิ้มที่ชื่อเมสซี่ สักชื่อหนึ่ง ที่เป็นเมสซี่ตัวจริงที่เราอยากดูนะครับมันก็จะขึ้นมาหมดเลยครับเมสซี่มีทั้งไอคอนมีทั้ง feature รวมไปถึง best payer นะครับรวมไปถึงทีมชาติที่มาใน PES 2021 เนาะ ประมาณนี้ครับมีทั้งตัวแจกนะครับ ผมพาทุกคนไปดูเมสซี่ร่างปัจจุบัน ที่ best payer กันนะครับว่าเขาอยู่ในชุดของอะไร ตอนนี้เมสซี่อยู่ในชุดของบาซ่าอยู่เนาะแต่ ย้ายทีมไปแล้วนะครับรูปยังเป็นรูปของบาซ่าอยู่นะครับ ยังเป็นใส่เสื้อบาซ่าอยู่แต่ในเกมในแอปเขาอัปเดต ทีมให้แล้วนะครับเป็นปารีสแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะถ้าอยากปรับแต่งอะไรก็ไปปรับแต่งได้นะครับ เอาลูกศรออกนะครับเอาฟอร์มออก ฟอร์ม A ฟอร์ม C ประมาณนี้เนาะ โลโก้เอาไว้ข้างล่างได้นะครับ อยากปรับแต่งอะไรก็เข้าไปปรับได้ แม้กระทั่งรูปนะทุกคนแม้กระทั่งรูปเมสซี่นะครับก็สามารถเข้าไปปรับได้ ส่วนการเซฟ กดถอยออกไปแล้วก็เซฟได้นะครับนี่รูป หัวใหญ่หัวเล็ก ได้หมดนะครับรูปใหญ่รูปเล็กกดที่เซฟก็จะได้ การ์ดนักเตะมานะครับประมาณนี้เนาะ ไปครับไปดูเมนูต่อไปกัน ไปดูเมนูไอคอนกันดีกว่าเนาะ เมนูอื่นนะครับดูไอคอนกัน เมนูย่อยก็จะมีทั้งไอคอน legend แล้วก็ best featured player นะครับ กดเข้าไปที่ไอคอนครับ ก็จะมีไอคอนทั้งเก่าและใหม่นะครับทั้งเวอร์ชัน2020 แล้วก็ 2021 เนาะ มีหมดครับ มีกาก้า มีฟันบัตเทน เดวี่มาแล้วนะครับเดวี่มาแล้ว สามารถดูค่าพลังและสกิลนักเตะ ตามตำแหน่งต่างๆนะครับได้หมดเหมือนกับ base player ปรับ เลเวล1ถึงเวลตันได้ สำหรับไอคอนจะมีพิเศษอยู่อย่างคือสามารถ boost ค่าพลังไอคอนของแต่ละทีมได้นะครับของทีมของตัวเองเนาะตรงนี้นะครับ ค่าพลังโดยรวมก็จะปรับขึ้นตามและตำแหน่งค่าพลังตามตำแหน่งต่างๆก็จะปรับขึ้นตามนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีสกิลต่างๆนะครับของนักเตะแต่ละคน ถ้าอยากเซฟรูปก็กดที่รูปของนักเตะเลยนะครับ ก็จะเข้าไปสามารถให้เราปรับแต่งได้ ไปที่ Edit ครับ ปรับแต่งได้เหมือนกับ base payer นะครับ นี่นะครับ สามารถปรับแต่งได้เลย จะเอาอะไรออกจะเอาอะไรเข้านะครับ ประมาณนี้เนาะ ปรับออกกดออกได้กดเข้าได้นะครับที่ลูกศรสีเขียวๆเนาะ ปรับแต่งได้ตามใจชอบเนาะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จก็สามารถเซฟได้นะครับกดถอยออกไปที่ด้านบนเนาะลูกศรด้านบนนะครับ กดถอยออกไปแล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับประมาณนี้ มาครับไปดูนักเตะคนอื่นกันไปดูเอโต้กันไหมเนาะไปดูเอโต้กันนะครับ ดูค่าพลังเอโต้ครับมาหรือยังเอโต้เอโต้ เอโต้อยู่ไหนเอโต้มาแล้วเอโต้นะครับค่าพลังเริ่มต้นที่97 97นะครับยังไม่ boost เนาะ ยังไม่ boost นะครับ97เวลตันอยู่ที่22ครับ boost ค่า boost ไอคอนของบาซ่าก็จะอยู่ที่99นะครับ finishing 99ทุกคน เร็ว99 speed ต้น99โอเคเลยครับ ไปดูที่รูปกันนะครับก็ปรับแต่งได้เหมือนกับเดวี่เนาะ เข้าไปที่รูปนะครับสามารถปรับแต่งได้เลยเลือกตามใจชอบครับ นี่นะครับกดที่ลูกศรสีเขียวเนาะจะเอาไว้ตำแหน่งไหน นะครับประมาณนี้ธงชาติของเอโต้ไม่ใช่นะครับทุกคนเอโต้ธงชาติผิดเนาะ มันก็เป็นข้อเสียของแอปอย่างหนึ่งนะครับที่เขาอัปเดตก็รายละเอียดไม่ครบเป็นบาง นักเตะบางคนเนาะรายละเอียดบางอย่างนะครับ แต่ก็มีประโยชน์อย่างมากครับ สามารถเซฟรูปได้สามารถดูค่าพลังคร่าวๆได้นะครับตามตำแหน่งต่างๆเนาะปีกซ้ายปีกขวา หรือตำแหน่งอื่นที่นักเตะสามารถเล่นได้นะครับประมาณนี้เนาะ มาครับไปดูไอคอนตัวอื่นกัน ไอคอนตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับดูตามตำแหน่งต่างๆหรือว่าดูการ์ดต่างๆได้หมดมีทั้งทุกเวอร์ชันเนาะ สามารถดูได้นะครับทุกคน นี่ครับ สามารถดูได้คานาวาโรก็มาแล้วนะครับ แอปนี้สามารถดูได้หมดนะครับทุกคนไม่ว่าไอคอน base player featured player แล้วก็ legend player รวมไปถึงโค้ชต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปดูข้อมูลและค่า skill ต่างๆ ได้ ค้นหาได้นะครับ มีประโยชน์อย่างมากเลย โอเคนะครับทุกคน ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกด sub กดไลค์ FORFUN Channel ให้ผมด้วยครับ มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย